สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Let's See by วนิดานะคะ ก่อนจะไปรับชมกันช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปให้เราด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาไปดูกันที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ว่าเวลาคนญี่ปุ่นเขาออกเดทกันเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง จะมุ้งมิ้งเหมือนในซีรีส์หรือว่าการ์ตูนไหม วันนี้นะคะเราจะนำ plan เดทของหนุ่มสาวชาวญี่ปุ่นมาให้ชมกันว่าเขาไปเดทกันยังไง แล้วก็คิดยังไงเกี่ยวกับการทำกิจกรรมเหล่านี้ด้วยนะคะ พื้นฐานของคนญี่ปุ่นแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกขี้อายแล้วก็ไม่ค่อยโรแมนติก อันนี้ก็แล้วแต่คนนะคะ คนที่หวานแหววโรแมนติกยิ่งกว่าในการ์ตูนก็มีเยอะ ดังนั้นเนี่ยการไปเดทของคนญี่ปุ่นเขาก็จะเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยสิ่งที่ทำให้หัวใจเต้นตึกตักเลยทีเดียวนะคะ แบบแรกนะคะก็เป็นเดทแบบเน้นกินค่ะ เนื่องจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเต็มไปด้วยของน่าอร่อยนานาชนิดนะคะ แถมแต่ละเมนูอาหารเนี่ยก็แตกต่างออกไปอีก จึงทำให้หนุ่มสาวชาวญี่ปุ่นเนี่ยนิยมไปเดทกันตามร้านอาหาร ร้านกาแฟหรือว่าร้านขนมต่างๆ เพื่อทานอาหารอร่อยๆ แล้วก็ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวของกันและกัน บางร้านที่ตกแต่งสวยงามชิคๆเก๋ๆก็มีวิวสวยๆ ก็มักจะเป็นที่นิยมในการออกเดทด้วย ร้านที่คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ไปเดทกันนั้นก็คือร้านอาหารอิตาเลียนนะคะ เพราะว่าอาหารอิตาเลียนในญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าหาทานได้ทั่วไปนะคะ แล้วก็บวกกับไม่อยากมา ทานแบบราเมงหรือว่า ข้าวแกงกะหรี่ซึ่งแบบ คือไม่อยากมาสูบเส้นหรือว่าฟืดฟาดให้อีกฝ่ายเห็นแถมก็ยังแบบไม่ได้เลอะเสื้อง่ายๆอีกด้วยนะคะสำหรับการออกเดทนะคะ แล้วก็พวกร้านกาแฟสวยๆ ถ้าหากแบบนัดกันตอนกลางคืนนะหนุ่มสาววัยทำงานเขาก็อาจจะนัดเดทกันที่ร้านอาหาร แล้วก็ไปต่อกันรอบสองที่ร้าน อิซากายะก็คือแบบร้านเหล้านะคะ ร้านเหล้าแบบญี่ปุ่นก็ไม่ใช่ร้านเหล้าแบบบ้านเราที่แบบ ดื่มจนเมาอะไรแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่สถานการณ์ แต่ก็เป็นร้านที่ทุกคนออกจะแบบนั่งแนวชิลๆมากกว่า ทานกับแกล้มแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อสังสรรค์พูดคุยกันเฉยๆ บางคนที่คออ่อนหรือว่าไม่ดื่มก็สั่งเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์มาก็ได้ ก็ไปแบบดื่มด่ำบรรยากาศเฉยๆแบบนี้นะคะ แบบที่2นะคะก็เป็นเดทแบบไปงานอีเวนต์ค่ะ ข้อดีของการที่อยู่ในประเทศที่มี4ฤดูก็คือมีอีเวนต์ให้ไปหลากหลาย ยกตัวอย่างเช่นฤดูร้อนนะคะ ก็จะมีงานดอกไม้ไฟ ซึ่งคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไปเดทกันโดยใส่ชุดยูกาตะ ก็คือแบบไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ถ้าใส่ก็จะสร้างความประทับใจได้มากกว่า เดินหาของกินอร่อยๆในร้านค้าในงาน เช่นพวกทาโกยากิ ปลาหมึกย่าง กล้วยชุบช็อกโกแลต แล้วก็มาจองที่ดูดอกไม้ไฟกัน เนื่องจากงานนี้คนจะเยอะมากๆ ก็เลยสามารถทำให้เกิดบรรยากาศแบบจับมือกันไว้จะได้ไม่หลงด้วยนะคะ ตอนเงยหน้าดูดอกไม้ไฟก็เมื่อยคอก็แอบซบๆพิงๆกันบ้างหวานแหววไป ตัวอย่างอีเวนต์อื่นๆก็มีนะคะ เช่นอีเวนต์งานฮาโลวีนก็แต่งเป็นผีแล้วก็ออกไปเดทกันในเมือง ทำงานจิตอาสาได้ทำความดีแถมยังได้ใจฝ่ายตรงข้ามอีกด้วยนะคะ เดทต่อไปก็จะเป็นเดทแบบไปสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ถ้าเป็นในช่วงอายุวัยรุ่นอยู่ก็มักจะนิยมไปที่สวนสนุกค่ะ ที่ญี่ปุ่นสวนสนุกเยอะมากทั้งดิสนีย์แลนด์แล้วก็ ไหนจะ Universal Studio Japan ที่มองไปทางไหนก็มีแต่คู่รักเต็มไปหมดนะคะ เพราะนอกจากจะเป็นสถานที่ที่ไปกับครอบครัวไปกับเพื่อน คนญี่ปุ่นก็นิยมไปกับแฟนด้วย แต่ว่าไปเที่ยวเล่นเฉยๆมันไม่มุ้งมิ้งพอ ก็เลยต้องแต่งตัวให้แบบเป็นทีมเป็นธีมคู่กันนะคะ ที่นิยมหลักๆเลยก็คือใส่ชุดนักเรียนม.ปลาย พร้อมใส่ที่คาดผมตัว character ต่างๆ ไปเดทกันที่ดิสนีย์แลนด์นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบความเร้าใจและการแบบต่อคิวนานๆ เขาก็อาจจะเลือกไปสถานที่เชิงประวัติศาสตร์ เช่น ปราสาทโอซาก้าไปเดทแบบมีความรู้ แล้วก็มีเธอด้วยแบบนี้นะคะ หรือว่าไปเดทที่สวนสัตว์พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำดูโชว์ปลาโลมาน่ารักน่ารัก แถมบรรยากาศยังโรแมนติกอีกด้วย ความน่ารักของสาวญี่ปุ่นบางคนเนี่ยก็คือเวลาที่ไปเดทที่สถานที่ท่องเที่ยวแบบที่ต้องอยู่ในนั้นทั้งวันน่ะสาวๆที่ชอบทำอาหาร เขาก็จะทำข้าวกล่องน่ารักน่ารักมาให้แฟนทานด้วย แล้วก็ในสถานที่ท่องเที่ยวของญี่ปุ่นนั้นนะคะ มักจะมีพื้นที่ไว้ให้ผู้คนได้นั่งพักผ่อนปิกนิกแล้วก็ทานข้าวในทุกๆที่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็พกเสื่อไปแต่บางที่ก็มีโต๊ะให้นั่งเลยนะคะ เดทแบบสุดท้ายที่เราจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือเดทแบบไปช้อปปิ้งนะคะ หนุ่มๆบางคนเนี่ยอาจจะส่ายหัวเมื่อได้ยินคำว่าไปช้อปปิ้ง แต่ว่าอยากจะบอกว่าหนุ่มๆสาวชาวญี่ปุ่นเนี่ยบางคนเขาก็ชอบไปเดทแบบช้อปปิ้งนะคะช้อปปิ้งที่ว่าอาจจะไม่ได้หมายความว่าทั้งวันต้องพาสาวๆไปเดินช็อปเสื้อผ้าทุกร้าน แล้วก็ต้องจ่ายเงินซื้อแต่หมายถึงการดูของต่างๆด้วยกัน โดยไม่ได้ดูแค่ของตัวเองอย่างเดียวไม่ต้องซื้อก็ได้ แค่ไปดูด้วยกันเฉยๆค่ะเพราะแบบห้างร้านญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนี่ยเขามักจะขายสินค้าเสื้อผ้าต่างๆ ทั้งเพศหญิงเพศชาย ดังนั้นเวลาลองเสื้อผ้าก็สามารถสนุกในการเลือกไปพร้อมๆกันได้ หากได้เข้าร้านที่มีแบบของหลากหลายประเภทที่น่าสนใจนะคะ ก็ ทั้งเครื่องใช้ในบ้านจนถึงอุปกรณ์กีฬา ตอนที่เลือกซื้อมาก็สามารถหยิบยกสิ่งเหล่านั้นมาด้วยเป็นหัวข้อการสนทนาในการคุยกับฝ่ายตรงข้ามได้ แถมยังสามารถรู้สไตล์ความชอบของอีกฝ่ายได้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย ยังไม่เข้าข่ายนะคะ ก็เป็นแบบสุดท้ายก็คือเดทตามงานอดิเรกแล้วก็ความสนใจไปเลยค่ะ งานอดิเรกส่วนใหญ่ที่คนญี่ปุ่นชอบเนี่ยก็คือมีทั้งชายและหญิงก็ได้แก่ไปนั่งที่คาเฟ่ดูหนังท่องเที่ยวเป็นต้นนะคะ ถ้าหากว่าทั้งสองคนมีงานอดิเรกที่เหมือนกันก็มักจะไปเดทในสถานที่ที่ตนสามารถทำงานอดิเรกไปด้วยกันได้ ยกตัวอย่างเช่น ชอบร้องเพลงก็ไปคาราโอเกะชอบวงดนตรีญี่ปุ่นก็ไปดูคอนเสิร์ตหรือว่างานเทศกาลเพลงด้วยกัน แต่ถ้าหากงานอดิเรกไม่ตรงกันคนญี่ปุ่นก็อาจจะเลือกไปสถานที่ที่เป็นแบบกลางๆนะคะ เช่นโรงหนังร้านอาหารแล้วก็ร้านขนมต่างๆ สไตล์การเดทนั้นก็แล้วแต่ส่วนบุคคลแล้วก็นิสัยของแต่ละคนนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่ได้เดทแบบหวือหวาไม่ได้มีการหอมแก้มในที่สาธารณะหรือว่า แสดงความรักเท่ากับประเทศอื่นๆ แต่ว่าอีกก็แล้วแต่ก็อยู่ด้วยกันสองคนก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่การไปเดทแต่ละครั้งของคนญี่ปุ่นก็มีความมุ้งมิ้งที่ทำให้ใจเต้นอยู่ อย่างเหมือนในการ์ตูนเลยค่ะ ก็แล้วแต่อีกฝ่ายก็จะมาแบบยกตัวอย่างเช่นอีกฝ่ายมารอล่วงหน้าที่สถานีรถไฟ 20 นาที แต่พอมาถึงก็ขอโทษที่มาสาย แต่อีกฝ่ายดันบอกว่าไม่เป็นไรเขาก็เพิ่งมาเหมือนกัน หรือว่าตอนจะหยิบตะเกียบก็มือดันโดนกันอะไรแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนหรือว่าใครจะเจอแบบไหนนะคะ สำหรับเรื่องค่าใช้จ่ายนั้นนะคะ ก็แล้วแต่แต่ละคนเช่นกันค่ะ หากว่าเป็นนักเรียนนักศึกษาก็อาจจะหารครึ่งกัน แต่ถ้าเป็นวัยทำงานแล้วไม่ ฝ่ายชายจ่ายให้หมดก็หารครึ่งกัน แต่ถ้าฝ่ายชายออกก็จะออกมากกว่าเป็นต้นนะคะ แต่ก็แล้วแต่คนอีกเหมือนกันนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใครที่อยากออกเดทแต่ว่าไม่มีไอเดียก็ลองเอาวิธีการเดทสไตล์ญี่ปุ่นไปลองปรับใช้ดูได้นะคะ วันนี้ต้อง เป็นเหมือนกับ เราได้รู้พฤติกรรม เราได้รู้งานอดิเรก เราได้รู้สไตล์การใช้ชีวิตของชาวญี่ปุ่นคร่าวๆนะคะ ก็น่ารักน่ารัก วันนี้ต้องขอบคุณมากๆค่ะ ที่แวะเข้ามา รับฟังแล้วก็ให้กำลังใจกันนะคะ สวัสดีค่ะ
는 계속 흘러만 가고.